Okay. โอ้ยเลยโอ้โดนได้อีกนี่เอาไปคุณละหมัดมก,ก่อนแตลนกลางของเราถูกโจมตีนึง <First line. S 1> งน่งครับขอบคุณที่ติดตามด้วยนะครับ โอ้โหจะได้ผักิดัดเล่นด้วยได้ไหมครับอุ้ยไม่ตายเฮ้ยได้ได้ได้ครับเฮ้ยทำไมทำไมไม่โดนไหนรันโดเมื่อกี้ Have been defeated. ไม่น่าหักักเลยเจอถิ่นทักทายกันด้วยเลเซอร์เลยยังไม่ทำอะไรเลย ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับถอยนี่ค่ะไม่ทันได้อันตี ขอบคุณเดซอมด้วยนะครับเรียกเรียกอะไรเพื่อนโอ้โหไม่ได้สีไม่ได้เมื่อกี้ Jump, jump, jump. Back. Jump. ultimate yeah. an ally has been defeated oh nice assist double kill uh. shut down yeah. you have been defeated Enemy has been defeated. Oh, oh how An enemy has been defeated! An enemy has been defeated! An enemy has been defeated! เพื่อนเล่นกันดี